สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ทางร้านก็จะมาสาธิตการย้าย Monstera ไซส์ S นะคะ ที่ลูกค้าได้ไปมีคำถามมามากพอสมควรเลยว่า เมื่อไหร่ใบถึงจะแฉกนะคะ อันนี้ก็คือนับตามเดือนจำนวนใบเลยค่ะ 1 2 3 4 5 6 6 เดือนละ แต่ว่าด้วยความที่เขาอยู่ในกระถางใบมันก็เลยจะไม่แฉก ฉะนั้นต้นที่คุณลูกค้าได้ไปใบต่อไปเนี่ยถ้าเลี้ยงโดยสมบูรณ์ใบก็จะเริ่มแฉกนะคะ ทีนี้เราจะทำให้ไม้ของเราเนี่ยสวยได้อย่างไรทำไมเราถึงต้องจัดแพ็กเกจเป็นคู่ เพราะเราจัดเป็นคู่เนี่ยพอลงกระถางเนี่ยมันจะสวย อันนี้เป็นไซส์ S ของเรานะคะ แต่ถ้าเป็นไซส์ M เนี่ย จะสวยกว่านี้ เดี๋ยวติดตามคลิปไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็จะมีวิธีการทำให้ไม้สวยด้วยมือเรา แล้วก็เอาไปใช้ตกแต่งบ้านได้เลยนะคะ เอาละค่ะ ส่วนวันนี้เราจะมีผู้ช่วยมาช่วย อธิบายนะคะ ช่วยเล่าให้เพื่อนๆฟังว่าขั้นตอนการทำงานเนี่ยของเราเนี่ยทำยังไงบ้าง เริ่มต้นจากเราต้องมีมอน S จากร้านไทยพันไม้หรือเพจไทยพันไม้ก่อนนะคะ สั่งซื้อทักแชทมาได้เลยค่ะ เข้าไปใน Facebook นะคะ แล้วก็ในปุ่มช่องค้นหา หาคำว่าไทยพันไม้ ก็จะขึ้นมาเลยนะคะ หรือว่า Subscribe ที่ช่องโกมีเฮนะคะ แล้วก็ทักเข้ามาว่าอยากได้ไม้ชนิดไหน แล้วเราก็สามารถจะส่งให้คุณลูกค้าเลยนะคะ แล้วก็เคลมความเสียหาย 100% ค่ะ จากการขนส่งเพียงแค่คุณลูกค้ามีคลิปวิดีโอยืนยันว่าเสียหายจากการขนส่ง เพื่อปรับปรุงการทำงานของพวกเรานะคะ เอาละค่ะ ทีนี้เรามาเริ่มขั้นตอนเลย เรามีมอน S แล้วใช่ไหมคะ อยู่ในกระถางไซส์ 4 นิ้ว อยู่ในกระถางไซส์ 4 นิ้ว เป็นภาพแบบนี้นะคะ
ค่ะ
ทีนี้พอได้ไปแล้วเนี่ย เดี๋ยวผู้ช่วยช่วยอธิบายเล่าให้ลูกค้าฟังหน่อยค่ะว่าเราต้องทำยังไงบ้าง เราช่วยกันทำนะคะ
ค่ะ เอาเป็นภาษาอีสานบ้านเฮาเนาะ ค่ะ ก็จะเอาออกจากกระถางก่อนนะคะ กระถาง3 นิ้วเฮานะคะ ก็จะ
4 นิ้ว 4 นิ้ว
4 นิ้ว4 นิ้วค่ะ กระถาง4 นิ้วเฮาหรือว่า3 นิ้วเฮาก็เคาะออกแบบนี้นะคะ เวลาเฮาเปลี่ยนกระถางนะคะ แล้วก็เบิ่งรากเพิ่นก็สิงามคือเก่าก็เคาะออกซะก่อนเพราะว่าปุ๋ยมันก็สิอยู่ในหันนะคะ ก็เคาะออกนะคะ ส่วนคนภาคกลางนะคะ ก็เคาะๆนะคะ เคาะๆตรงที่อยู่กระถางเก่าเขาออกนะคะหารที่อยู่เก่าแล้วเราก็เขย่านิดนึงเอาพอสมควรนะคะ จากนั้นเรา ก็
วัดขนาดก่อนว่าเราจะเติมรองก้นไปแค่ไหนใครอยากได้สูงก็สูงแต่ว่าโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยถ้าทำไปไว้สูงเนี่ยต้นมันจะโยกเยกโยกเยกทางร้านก็เลยจะฝังลึกนิดนึงประมาณให้โคนเนี่ยอยู่ครึ่งนึงของกระถางหรือเหนือครึ่งกระถางขึ้นมานิดนึงโดยการแบ่งกระถางเป็น4ส่วนนะคะ ความลึกอยู่ที่3/4นะคะประมาณนี้โคนจะต้องอยู่ประมาณนี้พอดี ซึ่งจะ
ประมาณเลยนี้มาเล็กหน่อยนะคะ
ใช่แบ่งกระถางนี้ให้เป็น4ส่วน
ค่ะ
นะคะโอเคต่อไปค่ะเชิญเสียงในฟิล์มค่ะ
ค่ะแล้วก็เอาขุยมะพร้าวหรือว่ากาบมะพร้าวเฮานะคะใส่ร่องกระถางนะคะ ใส่ประมาณ
ให้เรากะแล้วเราวางวัดกันได้เลย
ส่วน กะระวางค่ะนี่ค่ะ
นี่นะคะก็คือนี่แล้วก็มองดู กะไว้อ่ะฮะ
จ้า
เสร็จแล้ว
แล้วก็ใส่ขุยมะพร้าวจ้ะใส่ให้มันเต็มเลยจ้ะ ใส่ให้มันเต็มเลยสองขางสามขางเลยใส่ให้มันเต็ม มือเฮาต้องเบาๆมันบ่คะ
ใช่ค่ะก็คือเวลากดเนี่ยให้กดจากกระถางเข้ามาเพราะว่าตรงเนี้ยตรงกลางมันจะเป็นจุดของลำต้นกลางลำต้นแล้วก็เป็นจุดของการเกิดรากเพราะฉะนั้นถ้าเราไปกดแรงๆเนี่ยรากที่ติดอยู่กับตัวต้นเนี่ยมันก็จะขาดดังนั้นทางเราเนี่ยก็จะกดขอบกระถางไปเรื่อยๆนะคะ
เบาๆ เบาๆ ต้องยัดแน่นไหมคะตรง
ไม่ต้องแน่นสุดแรงเกินนะคะก็คือกดให้พอตึงมือว่า วัสดุปลูกของเราเนี่ย สามารถประคองต้นได้อยู่นะคะ
แล้วก็ใส่ขุยมะพร้าวอีกนะจ๊ะ ใส่เข้าไปเลย แต่ไม่ต้องยัดแน่นเด้อเดี๋ยวต้นไม้สิซ้ำนะจ๊ะ ใส่เข้าไปเลย อันนี้คือไซส์ M เราพร้อม พักฟื้นน้องไว้ก่อน
แล้วก็
ใส่อาหาร
อันนี้ดูนะคะอันนี้เป็น Thermocoat ปุ๋ยละลายช้ามันจะ Thermocoat เนี่ยจะเป็นยี่ห้อของเขานะคะแล้วก็จะมี Osmocote ใช้ยี่ห้อไหนก็ได้ค่ะหรือว่าถ้าใครไม่ชอบสายปุ๋ยเคมีพวกนี้ก็จะใช้พวก ปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยมูลสัตว์ที่ผ่านการหมักแล้วนะคะ หรือว่าจะผสมดินก้ามปูก็ได้นะคะ ซึ่งเดี๋ยว ขอพูดถึงเรื่องวัสดุปลูกนิดนึงนะคะก็มีคำถามเข้ามาเยอะเหมือนกันว่าควรจะใช้อะไร ก่อนอื่นเลยเนี่ยต้องบอกก่อนว่าทำไมเราถึงใช้มะพร้าวสับ หนึ่งเลยคือ คนทำเนี่ยไม่ชอบไส้เดือน ก็เลยไม่ค่อยใช้ดินหรือว่าอย่างอื่นนะคะสองคือมะพร้าวสับของเราเนี่ย ราคาต้นทุนวัตถุดิบของเราเนี่ยจะค่อนข้างถูก นะคะหาซื้อได้ง่ายแล้วก็เบาย้ายก็ง่ายขนย้ายก็ง่ายทำงานคนเดียวได้นะคะก่อนใช้ให้เพื่อนๆสังเกตดูว่าเราจะแช่น้ำให้เขาอิ่มน้ำนะคะสังเกตจากการบีบเลยนะคะว่าน้ำจะออกมา นี่นะคะ แต่ถ้าแห้งเนี่ย ก็ใช้ได้แต่ว่าก็จะต้องหมั่นคอยรดน้ำเขานิดนึง เพราะฉะนั้นทางเลือกที่ดีที่สุดก็คือ ใช้มะพร้าวสับเราแช่น้ำ ส่วนใครที่มีขุยมะพร้าวก็ใช้ได้นะคะ เพียงแต่ว่า อันนั้นระยะของการให้น้ำเนี่ยอาจจะต้องทิ้งช่วงนิดนึง เพราะว่าด้วยความที่เป็นขุยมะพร้าวเนี่ยเขาจะอุ้มน้ำได้เยอะได้ดี เหมือนเขาแพ็คตัวได้แน่นนะคะ ลองนึกภาพตามนะคะ ส่วน ท่านไหน มีพวกเพอร์ไลท์หรือดินภูเขาไฟหรือพวก vermiculite เนี่ยก็ใช้ได้ เพราะว่า มันก็เป็นหนึ่งในวัสดุปลูกที่ใช้กันโดยทั่วไป แต่ว่าทางร้านไม่ใช้ก็เพราะว่าหนึ่งคือมันมีราคาแพงสองคือมันไม่ได้จำเป็นขนาดนั้น แล้วก็ตัวมอนสเตอร่าเนี่ยก็มีความทนทานได้อยู่ระดับหนึ่งเลย ไม่ได้ป่วยง่ายมากมายนักนะคะ เพียงแต่ว่าคุมน้ำให้ดี อาการของเขาก็คือถ้ารากดีต้นก็จะสวยเอง แต่ถ้าเมื่อไหร่ใบมีปัญหามีรอยจุดเนี่ยให้สันนิษฐานได้เลยว่า ระบบรากเนี่ยมีปัญหาละ โอเคนะคะ อันนี้คือสาธิตสำหรับ ท่านที่ได้2ต้นไปนะคะ เป็นโปรมอน S ของทางร้านนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นมอน M ของไซส์ทางร้านเลยเนี่ย ก็จะมีประมาณ3ต้นนะคะ ซึ่งคุ้มค่ะ ค่ากระถางก็เกือบ100ละ แล้วก็มีมอนสเตอร่าทรงสวยอีก3ต้นนะคะ พร้อมปุ๋ย ทางเราเนี่ยจะใส่ปุ๋ยไปให้เลย เพราะว่าเข้าใจถึงการ ความไม่สะดวกของลูกค้าว่าจะต้องมาซื้อปุ๋ยแค่ ไม่เท่าไหร่ เพื่อให้ต้นไม้อะไรอย่างนี้นะคะ เราก็จะใส่ไปให้ซึ่งจะอยู่ได้ประมาณ 1-2 เดือนเลยทีเดียวนะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ฝากกันไว้ด้วยนะคะ รบกวนช่วยกัน Subscribe หรือว่ากดไลค์กดแชร์ให้กับทางร้านไทยพันไม้นะคะ แล้วก็เราจะนำข้อมูลเทคนิคดีๆของการเลี้ยงไม้สวยด้วยมือเราเนี่ยมาฝากเพื่อนๆเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ